แต่มีช่วงหนึ่งที่พี่ร้องไห้มันเป็นไรเหรอแม่
ล้มไง
ใครเห็นพี่ก้าวมั่ง รถล้มเหรอ
พี่พี่ก้าวไปไหน
ไอ้ช่วยนิดนึงหายไปไหนไปอีกแล้วอะบอกที่อยู่นั่นเอง หาดิ
ไลค์อยู่ก็ไลค์กับแชร์ให้น้องอีด้วยนะคะลูกค้าไม่มีเลยโคตรตอแหล
วันนี้ไม่ได้เล่นลูกค้าเฮ้ยลืมขยะทำไม อันนี้มันเป็นขยะ พีทพี่ก้าวไปไหน พี่ก้าวไปไหน
วันนี้พี่เกดมาชวนหนูด้วย
พี่ก้าวไปไหน
แต่หนูอ่ะ ทำ ทอดแล้วไปปั่น อย่างหอยนางรมอย่างเงี้ยแทนมันแข็งอยู่แม่ก็บอกว่าแช่ไว้ ทำอย่างอื่นต่อ
เอาใครเอาของมาลงเนี่ยเดี๋ยวลืมลงไข่
วันแรกเขาก็มามากับตูน
หนูติดใจนั่น
มามาก่อนจะไปทำงานนะ
แล้ววันนั้นน่ะที่พี่ตูนพามากินก่อนไปทำร้องเพลงไม่ได้
ไม่เยอะไม่เยอะ
พรุ่งนี้เปิดปิดเซิร์ฟถึงห้าโมงเย็นเนี่ย
กองกับบุ้งดีกอง
เอา
เอาอีกแล้วบรรเลงอีกแล้ว
กับบุ้งดีกอง วันนี้ แกบุ้งดี
สนับสนุนหน่อย จริงๆอาจารย์บอกให้ไปเอาไม้นะ
ว่าเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์ ระวังเจตนาแอบแฝงแล้วกัน
กอง กับบุ้งดีกอง
อืม ก็ระวังไว้แค่นั้นแหละ
กอง
สี่พันสองร้อยห้าสิบสองคะแนนเด็กเตอร์ค่ะ อันดับ ร้อยเลย
ที่แบบร้องแบบ
คิดดู
เรา ไม่เหมือน
เหมือน
ชื่อก็เหมือนกันพี่นิกพี่นัท
เขา
ไร
โอ้โห สี่คนวิ่งได้ขนาดสี่คนรวมเชอรี่วิ่งได้
ก็บางคนเขาไม่รู้ไง
หนูก็เลยบอกว่ามันมี
เดี๋ยวนะ ขอปิดไลฟ์ก่อน
แต่เขาแบบ
ปิด stream แป๊บ
stream ไม่นานแล้วเหรอ
อะไรเงี้ย
ใช่
ลูกค้าทุกคนหน้าตาซีเรียสหมดเลย
โอ้โห แต่วันนี้เร็วนะ ที่วิ่งเข้าไปจับของวิ่งออก
พีทอ่ะ
พอดีคน
สี่พันสองร้อยห้าสิบสองคะแนนเด็กเตอร์ค่ะ อันดับ ร้อยเลยคิดดู
ที่แบบร้องแบบ
เรา
ไม่เหมือน เหมือนเขา
ชื่อก็เหมือนกันพี่นิกพี่นัท
ไร
โอ้โห สี่คนวิ่งได้ขนาดสี่คนรวมเชอรี่วิ่งได้
ก็บางคนเขาไม่รู้ไง
หนูก็เลยบอกว่ามันมี
เดี๋ยวนะ ขอปิดไลฟ์ก่อน
แต่เขาแบบ
ปิด stream แป๊บ
stream ไม่นานแล้วเหรอ
อะไรเงี้ย
ใช่
ลูกค้าทุกคนหน้าตาซีเรียสหมดเลย
โอ้โห แต่วันนี้เร็วนะ ที่วิ่งเข้าไปจับของวิ่งออก
พีทอ่ะ
พอดีคน
<laughs>